นี่ ผมซื้อมา เดี๋ยวแกะออกมาดีกว่า เนาะตอนที่ซื้อเนี่ยนะเราก็ลืมเออทำไมเราไม่แกะวะซื้อมาต้องแสนกว่าบาท เราก็เอ๊ะทำไมเราไม่แกะออกวะเนี่ยเราจะชำรุดเสียหายไหมเนี่ย เออ แต่นี่ วันก่อน ลูกค้าดูบอก เฮ้ยพจน์แล้วข้างในมันจะแตกหักหรือเปล่าวะเนี่ย บอกก็ผมไม่ได้แกะมาครับแต่ดูแล้วก็แท้ดูง่ายเลยครับมีจานขมุกขมัวเอ้ยขยุกขยุยเต็มเลยครับ สุดยอดเลยครับนะเขาบอกอ่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราแกะเลยเนาะ จริงๆแล้วมีพระสมเด็จหลายองค์นะ เดี๋ยวแกะ นี่คือสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิม สุดยอดเลยอ่ะ <laughs> นี่นะตอนนี้ผมทำอย่างนี้นะ
แต่เราให้เห็น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว โดนบล็อก นะตอนนี้เป็นอย่างนี้นะ นี่ยังกลัวน้ำน้ำยาโดนแต่เขาบอกว่าอยู่กับเชือกเดิมๆเลย ก็เลยเช่ามานะซื้อมาแสนกว่าบาท สิงห์สามขวัญปากเจาะปุ๊บปุ๊บนี่ ตัวใหญ่อ้วนบึกเลย ที่สุดของสิงห์เลยตัวเนี้ย ชอบมากเลย เดี๋ยวยืดก่อน ยืดก่อนปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหจานเต็มเลยอ่ะ ผมเองผมก็ดูวิธีการแกะนะดูเหล็กจานดูเนี่ยขมวดขมวดนะ ผมก็ดูแล้วก็เออเฮ้ยก็ดูง่ายนี่หว่าก็ซื้อเลย เออกลับบ้านมาเออว่ะ แล้วถ้าเกิดมันหักทำไงวะเนี่ย ขาหักเงี้ย นี่นะเดี๋ยวผมลนก่อนปึ๊บ เดี๋ยวผมลนก่อนถ้าแกะมาหักนี่นะพี่ครับ โชคดีของพี่ไป คืนไม่ได้ เสียฟอร์มเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ติดไฟ
ติด โอ้โห
ทรงรถถัง
โอ้โหเออทรงรถถังใช่ ติดไปอยู่นี่หน่อยหน่อยนึงสายสิญจน์ เดี๋ยวทรงรถถังสุดๆอ่ะ โคตรน่ารักเลยอ่ะ นี่ออกมาอยากให้เห็นอยู่โอ้โหนี่เมื่อกี้ติดไฟไปหน่อยนึง อะไรเดี๋ยวนิดนึงเอานี้ก่อนเอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก่อนนะ ถ้าหักนี่ก็ ไม่รู้จะว่าไงนะ จริงๆแล้วมีพระมาแกะให้พี่ดูเยอะเลยเนี่ยแต่สามอาทิตย์นี้นี่คือแบบผมผมสุดจริงๆอ่ะผมไม่รู้จะพูดไงสุดจริงๆเอาแล้ว นี่ไงเดี๋ยวเราอ้าออก เอาแล้วนะ เราจะอ้าแล้วนะ เออออกแล้ว ออกแล้ว เอาแล้วออกแล้ว ออกออกแล้ว
สมบูรณ์เต็มร้อยครับ
โอ้โห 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 อะไรวะเนี่ย เออไม่หักใช้ได้ หักไหม โอ้นี่เราปลดตรงนี้ได้ไหม โอ้โห เออเว้ย อ่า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  เออ เริ่มจะดีเออโอ้โหนี่เขาอยู่เก่าๆมานะเนี่ยเก่ากึกเลยเนี่ย ไม่ใช่หักจริงๆนะเนี่ย โอ้เสียวว่ะ นี่ถ้าเกิดเนี่ยมันชอบหักตรงเนี้ยชอบหักตรงเนี้ยหักตรงเนี้ยหักตรงเนี้ย โอ้โห ดูดิ เช่ากันเมื่อยแล้วนะ แล้วดูโอ้โห มายังไงก็ต้องแกะนะเราจะไปนั่งแบบ นั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องอะ อะไรจะเกิดก็เกิด
ตัดออกครับ
ไม่ต้องตัดแล้วอันนี้ออกแล้วโอ้โหแล้วจะพันทำไม นี่ ขาดความ ขาดความอุ่นนะเนี่ยนะนี่หน้าหนาวนี่แบบโอ้โห โอ้โห พันเพื่ออะไรเนี่ย โอ้แต่ตัวนี้โคตรมันเลยเนี่ย บึกเขาให้ ตัวบัลเลอร์เลยอะ ตัวบัลเล่งเลยอะ โอ้โห เดี๋ยวผมให้ดูว่าตัวใหญ่นี่ประมาณไหน นี่ นี่ผมเพิ่งเช่ามานี่ เช่ามานี่ เพียบ เพิ่งเช่ามานี่ ดูตัวนี้ ว้าว สุดยอด เห็นป่ะตัวเบลเล่งเลยอ่ะ โอ้โหใหญ่เบลเล่งเลยอ่ะ ถูกใจอ่ะถูกใจมากเลยอ่ะ โอ้โหดูดิ นี่นี่ตัวพี่ชายเลยพี่ใหญ่เลย นะ โอ้โห นี่ใหญ่เลยบึ้งเลย เนาะอย่างนี้ก็เช่าตัวหนึ่งหลักหมื่นนะ นี่ก็เช่ามาตัวหนึ่งหลายหมื่นอยู่นะ นะครับนี่ตัวนี้ก็พิเศษหน่อยนะ สิงห์รูปหัวใจนะครับเนาะ เอามาแกะออกมาแล้วดูใกล้ๆก่อน แคล้วคลาดปลอดภัยนะ ไม่มีอันตรายแล้ว สบายแล้วนะครับนี่ ถ้าตัวนี้ชอบนะดูจานนี่จานหน้าจานโอ้โห จานแบบ จานแบบ บึกเลยอ่ะเนาะ สุดยอดเลยอ่ะ ตัวนี้ก็เอาว่าใช้ได้สบายใจหายห่วง ลำบึกเลยอ่ะ นะปากเจาะอุ้ยอันนี้กระเทาะไปนิดนึง โอเคอยู่นะเอาว่าวันนี้ ไม่ไม่ได้คิดว่าจะมาไลฟ์เครื่องรางเลยเนี่ย นะไลฟ์แต่ตะกรุดนะครับ อ่ะมา แคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีภัยอันตรายใดๆมาก้ำกายนะฮะขาของท่านปลอดภัยแล้วนะครับมีเหล็กจานชอบมากเหล็กจานบึบๆเลย หลวงพ่อเดิมสามขวัญปากเจาะตัวตัวลูกพี่นะฮะโอเคเอาให้ดูก่อน นี่ เผื่อใครที่มีนะอยู่ในกระป๋องกระป๋องนะก็ แงะงัดมาได้นะครับนะบางทีก็ได้เงิน นะหลักหมื่นหลักแสนง่ายๆนะครับเนาะ บางทีเจอเนี่ยงาเงี้ยวเขี้ยวขอแกะแกะแกะนะครับเนาะก็สามารถที่จะ มาดูได้บางทีก็ได้เงินหลักแสนหลักล้านง่ายๆนะผมบอกให้อย่าไปประมาทนะเสือสิงห์กระทิงแมวได้หมดนะครับเผื่อใครที่มีแบบรูปทรงนะโดยทั่วไปนะครับ นะ ถ้าปากเจาะก็ดีนะครับเข้าใจง่ายนะครับเนาะอย่างเงี้ยคือเดิมๆเลยนะครับเห็นไหมอันนี้สองขวัญนะปากเจาะนะครับเนาะ อย่างนี้ก็รับเงินหลักหมื่นง่ายๆนะครับเนาะนี่สองขวัญปากเจาะนะครับ เนาะนี่อย่างนี้นะครับอย่างนี้จะราคาดีกว่านะครับก็พิเศษขึ้นเนาะ เจ้าของก็ได้เงินหลักแสนนะง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรมาก